สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับตงโก๋ สี่สิบแปด ช่วงบอกข่าวสะพานบุญนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาที่กองทุนสงเคราะห์ผู้ยากไร้วัดเจ้ามูลสำหรับการเดินทางมาที่วัดเจ้ามูลนี้นะครับ นั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที มาลงสถานีจรัญสิบสามนะฮะที่ทางออกที่สี่นะครับ ตรงสถานีนี้ก็จะเป็นซอยสิบสองนะครับ แต่เราก็เดินย้อนลงมานะฮะมาเจอซอยแปดนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยแปดเลยนะฮะเดินเข้าไปไม่ไกลฮะ น่าจะสักประมาณห้าสิบเมตรได้นะ การเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกนะครับ ไม่ซับซ้อนอะไรมาง่ายๆนะฮะ วัดเจ้ามูลเนี่ยเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะครับ ตั้งอยู่ในแขวงวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครนี่เองครับ ชื่อเต็มของวัดก็คือ วัดเจ้ามูล ราชพงศาวรารามนะฮะ เราเดินเข้ามาก็จะพบกับสำนักงานมูลนิธิพุทธโสพลสมาธิวัฒน์นะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับก็คือจุดที่เราจะพาท่านผู้ชมมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
ก็โรงบริจาคก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ มีเป็น อ่าแบบแรกก็คือ สองพันห้าร้อย บาท ก็คือด้านในก็จะมีอุปกรณ์ครบนะคะ มีหมอนมี
สองพันห้าบาทเอ้ยห้าร้อยบาทนี่คือได้ทั้งชุดของบ้านทั้งหลังเลยใช่ไหมคะ
ทั้งชุด อ่าบ้านทั้งหลัง
บ้านทั้งหลัง
บ้านทั้งหลังของเรานี่ก็คือสามารถตกแต่งได้ด้วยตัวเองด้วย
ข้างในข้างในก็จะมีทั้งผ้า
อ่ามีมีผ้าดิบให้สองผืนนะคะผืนแรกเราลองซับน้ำเหลืองให้อย่างดี
ค่ะค่ะ
แล้วก็ผืนที่สองเวลาที่เราไปรับศพตามบ้านตามโรงพยาบาลนะคะ อันนี้เราก็จะไปทำการห่อศพมา มีตะเกียง มี ชุดเซ็ตทั้งหมอนทุกอย่างครบ
อ่าแล้วที่บุนี่ก็คือทั้งชุดด้วยแต่ว่าเวลาที่เราพาพากลุ่มเพื่อนๆมานี่คือก็คือก็ทางนี้ก็จะให้เราเป็นคนรับบุเองใช่ไหมคะหรือยังไงคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ บุเองทั้งหมดเลย
บุทั้งหมดเลยใช่ไหมคะแต่ก็มีคนสอนใช่ไหมแนะนำให้
ใช่ค่ะ แนะนำให้ใช่ จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำให้ลงทุกใบที่ผ่านการบริจาคที่นี่เมื่อไหร่ที่ลงไปช่วยเหลือเรามีการแจ้ง feedback กับทุกโรงเหมือนเราเป็นสะพานตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางค่ะตรงนี้แล้วก็ที่ที่สำคัญอ่าในส่วนของโรงตรงนี้ก็เหมือนเรามาสร้างบ้านนะคะที่บ้านเราสร้างกับผู้ยากไร้
ตอนนี้ตอนนี้เอ่อโรงที่เราบริจาคเนี่ยก็คือผู้ผู้ที่เขาเอ่อ ยากยากไร้จริงๆแล้วเข้ามาขอใช่ไหมคะทางวัดทางนี้ทางนี้ก็เลยจะแบบว่าเอาเอาที่ที่มีคนมาซื้อโรงเนี่ยให้ให้ไปใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะลงตอนนี้ก็ลงก็คือเวลาที่ ของกรุงเทพก็คือเราจะเรียงตามลำดับเนาะคือหนูต้องบอกว่ากรุงเทพอ่าในส่วนของกรุงเทพเนี่ยไม่ได้ใช้ อย่างเดียวมีช่วยที่ต่างจังหวัดด้วยนะคะในส่วน
ก็คือไม่ไม่ได้เอ่อจำจำกัดว่าเฉพาะ ในกรุงเทพใช่ไหมคือโรงโรงที่ที่มีอยู่ให้เนี่ยก็คือคือใครก็ได้ที่ที่ที่ขอมาทางนี้ก็จะจัดส่งให้ไปใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นในส่วนของกรุงเทพนี่คือเรารับส่งศพฟรีอยู่แล้ว
อ๋อส่งรับรับทั้งรับทั้งส่งก็คือ
ใช่ ใช่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายกรุงเทพปริมณฑลนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายลงฟรีรับส่งฟรี
ให้ฟร ไม่เสียค่าใช้จ่าย ปริมณฑล
แต่ถ้าศพไหนที่ญาติไม่มีเงิน
อืม
เราก็เอามาเผาสวดให้
ทำให้ที่นี่เลยที่วัดนี้ใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าหรือยังไง
ใช่ อ่าถ้าจริงๆอ่ะวัดนี้ แต่ตอนนี้เมนเราบูรณะเนาะ
อ๋อ
เราก็ ไม่ได้ทิ้งอุดมการณ์ดีกว่า เราก็ยังเป็นเจ้าภาพ
อืม
แต่เราไปเผาให้ที่อื่น
อ๋อที่อื่น
โดยที่พระสวดให้ เราจนถึงลอยอังคาร
อืม สถานที่ก็แล้วแต่สะดวกใช่ไหมคะว่าจะเป็นที่ไหน
ใช่ค่ะ สถานที่ก็ใกล้ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดดีดวดหรือวัดบางเสาธงใกล้ๆของเรา
อ๋ออ๋ออ๋อใกล้ๆแถวนี้อ๋อ
เวลาที่เรา
อืม
ขนส่งอ่าขน ลงศพไป
สองมีสองสอง
โลงมีสองแบบ
ก็คือ
อย่าง
โลงมีสองแบบก็คือจะมีราคา สองพันห้าร้อย บาท กับราคา สามพันแปดร้อย บาท สองพันห้าร้อย ก็จะมีอุปกรณ์ครบทั้งหมดมีผ้าดิบให้สองผืน แต่ในส่วนของ สามพันแปดร้อย ก็จะเพิ่มเติมในส่วนของผ้าไตรจีวร ที่ไตรจีวรก็จะใช้ในกรณีที่เวลาที่เผาศพ ถ้าเป็นศพยากไร้ก็จะไม่มีปัจจัยที่จะซื้อไป หรือศพไร้ญาติก็จะไม่มีผ้าไตรวันที่ชักบังสุกุลวันสุดท้ายอะค่ะ อันนี้เราเปิดไตรบุญที่ไตรละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็เราก็จะมีในส่วนของชุดขาว ชุดขาวก็จะเป็นใช้สำหรับเปลี่ยนให้กับศพ ถ้าเป็นศพที่ไร้ญาติเลยก็จะไม่มีเสื้อผ้าใส่ อันนี้เราก็จะใส่ให้กับศพ กรณีที่สองเราให้กับผู้จำศีลภาวนาที่ตามวัดป่าที่เขาขาดแคลนชุดในการปฏิบัติธรรม อันนี้เราก็มอบให้ แล้วก็สุดท้ายเลยเวลาที่พวกหนูไปล้างป่าช้า อันนี้เราก็จะมีการล้างป่าช้าเดือนหน้านะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มีนา อันนี้เราไปล้างป่าช้ากันที่โคราช
ครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะร่วมทำบุญนะครับ ก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาจากไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ